รถไฟสายท่องเที่ยวนะคะ ใครที่อยากมาเที่ยวน้ำตก แบบว่า จากกรุงเทพมาถึง สถานีน้ำตกเลย แนะนำเป็นเสาร์อาทิตย์นะคะทุกคน ก็คือ ขบวนนี้นะคะ เป็นรถขบวนพิเศษนะคะ ก็ เป็นรถขบวนพิเศษนะคะ ทุกคนเป็นรถนำเที่ยวนะคะ อย่างที่คนเมืองกาญรู้เนาะ จะเป็นรถนำเที่ยวนะคะ วิ่ง วันเสาร์มาเที่ยวเดียวกลับเที่ยวเดียวนะคะ เป็นรถนำเที่ยวตีตั๋วจากกรุงเทพมาลงที่นี่เลย คือเป็นเที่ยวที่มาลงที่สถานีน้ำตกเลย ถ้าเป็นเที่ยวอื่นๆนะคะ ถ้าเป็นเที่ยวอื่นๆที่มารถไฟธรรมดานะคะ จะลงที่สถานีน้ำตก แล้ว เราก็ต้องนั่งรถต่อหรือเดินมาก็ไม่ไกลมากนะคะ ถึงจะมาถึงน้ำตกได้นะคะ อันนี้คือสถานีน้ำตกไทรโยคน้อยนะคะทุกคน อันเนี้ย รถคือ มาจอดถึงสถานีน้ำตกไทรโยคน้อยเลยค่ะทุกคน